เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Etheria restart นั่นเองนะครับ วันนี้มาขออนุญาตบอกสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับการรี ID รี ID อยู่ใต้คอมเมนต์เลยครับ วิธีรีก็ใส่จุดตรง ID ครับ แล้วก็กดรีไปโดนแบนไหม ไม่โดนครับ เพราะว่าหมีก็ใช้อยู่ แล้วก็คนที่ใช้การรี ID แต่ไม่ได้ย้ายเครื่องนะ เล่นแค่เครื่องเดียว เขาก็จุดเนี่ยหมีก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เล่นเป็นร้อยคนน่ะก็ไม่เห็นมีใครโดนแบน เพราะนั้นการรี ID แบบจุดนะไม่โดนแบนแน่นอนครับ อันนี้หมีไม่ได้ confirm นะ แต่ตัวหมีก็ไม่โดนแล้วคนอื่นก็ไม่โดนด้วยนะครับคิดว่าไม่โดน มันก็จะมีคนที่รีแบบนี้แต่เอาไปขาย อันนี้แหละมีโอกาสโดนต้องระวังนะ หรือว่าคนที่รีไปแล้วแล้วเอาไปเล่นในโปรแกรมคอมไม่ได้ครับ จะเป็นโปรแกรมคอมอะไร เกมนี้ต่อต้านการเล่นในโปรแกรมคอมหมดเลยนะครับ โดนแบนอย่างเดียวนะ เวลาขาย ID ก็อย่าถ่ายรูปไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเขาถ่ายรูป ID เราไปใช่ป่ะเขาเอาไปแจ้งทางทีมงานว่าขาย ID โดนแบนทันทีนะ ทางทีมงานเขาไม่ค่อยสนับสนุนการขายนะครับ แต่หมีก็มาลง <laughs> บอกวิธีขายเอาก็เรียกว่าช่วยเหลือผู้เล่นละกัน เพราะว่าบางคนก็ไม่มีลิลลี่ยังไง มันก็ไม่มีลิลลี่อยู่วันยังค่ำใช่ไหมเขาก็เล่นลำบากอันนี้หมีเข้าใจนะวิธีการรีที่อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ลองไปดูได้เลยเป็นคลิปแรกที่หมีทำอ่ะต่อไปอะไรใช่ไหมครับ ถ้าจะรี ID ตอนนี้เอาตัวอะไร เอาแบบพูดแบบตรงๆแบบเนื้อๆเลยนะเดี๋ยวบอกใส่โค้ดก่อนครับ กดขวาบน กดฟันเฟืองกดอื่นๆ ใส่โค้ดตรงนี้ครับ โค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์ โค้ดมีหาได้แค่นี้นะ ตอนนี้มันยังไม่มีไปเช็คแล้วนะครับ ไม่มีโค้ดของน้องน้องธนูนะ สุดสวยไม่มีนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่วันนี้ไม่มีนะไปเช็คแล้วนะครับอ่ะต่อพอใส่โค้ดใส่อะไรเสร็จแล้วน่าจะเปิดได้อยู่ประมาณเกือบเกือบ100 roll เลย ถ้าโค้ดยังใช้ได้อยู่ ถ้าเกิดใช้ได้ตั้งแต่แรกยันจบนี่200 roll ยังได้ แต่ตอนนี้น่าจะหายไปเยอะครับ น่าจะใช้ประมาณ 70 100 roll ใครใส่โค้ดได้กี่ roll มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกผู้เล่นใหม่หน่อยแล้วกันครับคิดว่าเป็นการช่วยเหลือนะ คือเขาคงไม่ได้แจกซีดีส้มมาให้หรอก แต่ถ้าแจกกันนิดเดียว เขาจะแจกซีดีม่วงมา แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ตัวละครที่ควรเราต้องโฟกัสมีอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นเองนะ แบบเด็ดๆเลยก็คือใครอ่ะลิลลี่อันนี้หลายคนเล่นมาก็คงจะกรีดร้องกันเลย ไม่มีลิลลี่เล่นไม่ได้ จริงๆมันก็เล่นได้แต่มันเล่นยากไง เพราะนั้นอย่าไปเล่นยากดีกว่าครับเล่นง่ายรีหาลิลลี่สักตัวหนึ่งชีวิตดีขึ้นเยอะเลยครับหมีใช้คำว่าเยอะเลย ดีไม่ดีก็ตอนนี้เขาขนานนามเกมนี้ว่าลิลลี่ Etheria restart หรือว่าลิลลี่ Restart โอ้โห เปลี่ยนชื่อเกมมาคิดดูตัวมาสคอตเกมเลยนะครับ
トランプを5枚用意。
เพราะนั้นสำหรับผู้เล่นที่กะว่าจะไปเล่น save ใหม่แล้วแบบอยากสบายไม่อยากลำบากลิลลี่คือตัวแรกที่ทุกคนพึงจะต้องมีครับคำตอบทุกคนต้องมีตัวนี้แน่นอนนะครับ อันนี้จบไปส่วนตัวแรกนะครับ ตัวที่2ถามว่า
なんで隠れて私を見るの？
เยลลี่เนี่ย ควรจะต้องมีไหม
堂々と見れば？
มันให้พิมพ์อะไรตอนเรียครับ อ๋อ พิมพ์คำว่า confirm ครับ พิมพ์ตามที่เขาเขียนเลย confirm นะ น่าจะใช่เกมอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปอ่านนะครับ ถามว่าดีไหมก็คือดีอ่ะก็คือใช้ได้คือว่าดีแต่ว่าน้องไม่ค่อยสุดสทางเท่าไหร่นะครับ เป็นไปได้ตอนนี้ราคาแพงก็จะมีในส่วนที่เขารีขายนะลิลลี่บวกตัวหนึ่งแล้วก็บวกน้องเยลลี่ 2ตัวก็ประมาณ 700-800อ่ะ
隠れて私を見る。
ไปดูราคาในบอร์ดได้แต่ลิลลี่มันก็แพงอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดระหว่างว่าไปรับมาไปรับ ID กับรีเองหรือว่าเติมหมีบอกเลยว่ารับถูกกว่าเยอะครับไปเติมเนี่ยนะหมดไปหมื่นสองหมื่นก็ไม่ได้ครับถ้าดวงมันไม่มีมันก็ไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าลิลลี่เป็นตัวมืดนะครับออกยาก แล้วก็จะเอาแบบคู่หูแบบผ่านทุกด่านเลยจะมีอยู่อีกตัวหนึ่งที่ลงกับลิลลี่บ่อยก็คือเฟย่าครับ
一緒に夢を叶えたいの。
เฟย่าอาจจะไม่ได้ใช้ทุกคอนเทนต์ขนาดลิลลี่ก็จริงแต่ก็ใช้เยอะ 70% ถ้าจะพูดการใช้งานลิลลี่ 99 เฟย่าก็ 70อ่ะโอเคนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเรามีเฟย่ากับลิลลี่ก็ควรกระโดดเอาเลยครับถ้าขาย500บาท600สำหรับหมีก็คือถูก หมายถึงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปเติมอ่ะ 3,000 4,000 ก็ไม่ได้ครับอันนี้พูดจริงๆเพราะเกมนี้ต่อให้เราไปเติมดิสอะราคา 3,900 บาทใช่ไหมหรือ 3,500 เนี่ยหมีจำไม่ได้แล้วการันตี SSR มันก็ไม่ใช่ว่าจะออกเพราะมันไม่มีให้เลือกนะครับเกมนี้มันค่อนข้างโหดตัวอยู่ เพราะนั้นถ้าเกิดจะเอาแพงใช่ไหมแต่จริงๆ damage ไม่จำเป็นต้องมีน้องเยลลี่ก็ได้แต่ว่าลิลลี่กับเฟย่าควรจะมีครับถ้ามีชีวิตดีขึ้นมี confirm เลย มีกับไม่มีต่าง damage ถ้าไม่มีน้องเยลลี่ไม่เป็นไรครับน้องเยลลี่ไม่มีเป็นไรเอาตัวสายฟรีเลยก็ได้เปิดได้ทุกคนดิตติ้งทำตัวเดียวจบทุกคอนเทนต์แน่นอนครับแล้วก็ มันจะมีตู้การันตีตู้ที่3เพื่อนๆก็เปิดไปก่อนถ้าขาดตัวไหนก็ค่อยไปเติม ขาดตัวเอาอย่างเช่นถ้าเกิดไปลงโดกี้โดกี้ก็รีโมชาก็ได้หรือว่าจะเอาน้องอันนี้ก็ได้ครับเซียด้าลงในทั้งโดกี้โดกี้แล้วก็ลง หมวดที่3หมวดที่3ชื่ออะไรนะ <laughs> มีหลายเกมต้องขออภัยนะครับออโรราได้2หมวดเลยเลือกเอาคืออย่าเพิ่งไปเลือกตัวในตู้การันตีครับให้เพื่อนๆไปดูสิ่งที่เราขาดแล้วค่อยเลือกเดี๋ยวมีพูดถึงตัวเลยนะ
こんにちは。
แต่ลิลลี่จำเป็นต้องมีทุกกรณีเลยครับถ้าเกิดไม่มีลิลลี่เล่นยากอันนี้บอกเลยลองมาเฟย่า2ตัวนี้จำเป็นต้องมีหลังจากมี2ตัวนี้เสร็จเราไปทำอะไรต่อก็ตัวลด debuff ทั้งหลายทั้งแหล่มีอะไรบ้างใช่ไหมครับ มีน้องคอสอันนี้ไดนาแต่ถ้าเกิดสมมติมีน้องคอสน้องคอสน้องคอสแป๊บนึงนะครับน้องคอส หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าน้องคอสดีมากนะครับแต่บีก็ไม่มีเหมือนกัน นี่น้องคอสครับนี่ น้องคอสออกแนวพังๆหน่อยนะน้องคอสนะครับนี่ลดเกาะแล้วก็ลด speed ดีที่สุดในเกมแล้วตัว debuff นะครับ แต่ถ้าไม่มีใช้ไดนาก็ได้มีก็ไม่มีก็ใช้ผ่านเข้าทุกคอนเทนต์เหมือนกันนะครับมีตัวไหนที่จำเป็นต้องมีอีกไหมก็ไม่ต้องแล้วก็ได้เพราะว่าอย่างวาเลเรียเติมเงิน35บาทพี่แว่นก็เปิดเอา SR พวกนี้มันออกง่ายครับแต่ตัว damage ใช้แค่ตัวเดียวผ่านทุกคอนเทนต์เลยก็คือดิตติ้งจบเรียบร้อยแล้วสำหรับเกมนี้จะไม่มีน้องเยลลี่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ต้องมีพี่ดิตติ้งพี่ดิตติ้งแค่ SR ไม่น่าจะออกยากทุกคนน่าจะได้หมด ปัญหาของชีวิตในการเล่นเกมนี้ถ้าจะเอาผ่านอย่างที่บอกครับลิลลี่ Etheria restart นั่นเองนะครับแล้วก็มีเฟย่าด้วย2ตัวนี้จบทุกคอนเทนต์แน่นอนอันนี้มี confirm
楽しい。
ราคา ID ลองไปดู ราคา ID ไปดูที่ไหนพิมพ์ชื่อเกมแล้วไปพิมพ์ใน Facebook เลยครับจะขึ้นซื้อขายเยอะแยะเลยลองเข้าไปดู ก็ที่มีเห็นขายคู่กันก็แน่นอนอ่ะลิลลี่บวกเยลลี่หรือว่าลิลลี่บวกดิตติ้งอะไรพวกนี้หรือว่าลิลลี่บวกเฟย่าบวกดิตติ้ง3ตัวนี้800บาทถ้าทำอีกก็คือคุ้มครับ1,000ก็ยังคุ้มเลยอะ ถ้าเกิดเราเทียบกันระหว่างเพื่อนๆที่จะไปเติมเงินเองอ่ะ1,000คุ้มกว่าเยอะ อ่ะ
寝てないぞ。
จะทำการซื้อขายทุกกรณีหมีแนะนำให้ผ่านกลางนะครับเพราะว่าคนโกงก็เยอะอยู่อันนี้หมีไม่ได้ เป็นส่วนได้เสียอะไรเลยครับแค่หวังดีเพราะว่าถ้าเพื่อนๆโดนโกงเนี่ยเสียเงินอ่ะหมีว่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่เสียใจ <laughs> มันเสียความรู้สึกจริงๆนะว่าเวลาเราโอนเงินไปแล้วเขา บล็อกเราหรือว่าก็ก่อนจะบล็อกไอ้ควายอะไรแบบเนี้ยไอ้โง่อะไรแบบเนี้ยโอ้โหแล้วแม่งบล็อกเราโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยนะหมีเคยไปซื้อ ID อยู่ครั้งนึงหมีเคยโดนแล้วไงแต่ตอนนั้นหมีไม่ได้ไปในนาม Luckybear หมีไปนามแบบคนปกติทั่วไปเขาไม่รู้ไง
寝てないぞ。
แต่กูก็โดนไปดีหูหงายเลยวันนั้นซื้อ ID ไป1,000อ่ะแต่ไม่ใช่เกมนี้นะนานแล้วเกมนานแล้วจำไม่ได้แล้วเกมอะไรครับเคยโดนไปรอบนึงเพราะนั้นอย่างที่บอกครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ซื้อขายผ่านพันธุกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ผ่านกลางครับเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆอันนี้แค่เตือนแต่ไม่ต้องเชื่อก็ได้ <laughs> แล้วแต่อยากจะมีความรู้สึกแบบนั้นก็ลองดูครับโอนเงินไปแล้วนะครับผมโอนเงินสลิปไปแล้วนะครับโอ้เขาอ่านโอ้ขอบคุณมากครับแต่มึงโง่จังเลยแล้วก็บล็อกเราอะไรอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆอยาก เจอความรู้สึกแบบนั้นก็ต้องลองดูครับแค่นั้นเอง
って何？
ส่วนตัวอื่นไม่ต้องเพราะว่าพี่วงพี่แว่นอะไรพวกนี้มันออกง่ายอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือลิลลี่ตัวเดียวจริงๆเกมนี้จะยากไม่ยากอยู่ที่ลิลลี่เลยลิลลี่ลองมาก็เฟย่ามี2ตัวนี้ confirm ครับด่านง่ายทุกงาน ด่านง่ายทุกด่านจริงๆถ้ามีแค่2ตัวนี้
武器は大切な人を守るために。
ถ้าแต่ ดิตติ้งมันไม่น่าออกยากนะเอาความเป็นจริงอะแต่ก็มันก็มีคนบ่นในบอร์ดมีเห็นอยู่คือเขาเปิดได้ทุกตัวพอจะเป็นดิตติ้งมันมีจริงๆนะเว้ยคนซวยแบบนี้ก็ถ้ามีด้วยได้ก็ดีครับจะได้แบบอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคจบเรียบร้อยครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Etheria restart หรือจะเรียกว่า Lily restart เลยดีไหมเนี่ยวันนี้ ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับสำหรับเกมนี้นะครับ เผื่อใครอยากให้ทำไกด์เดี่ยวเกมนี้บอกได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ